ขายบ้านพร้อมที่ดิน ด้านหน้าติดถนนด้านหลังติดคลองน้ำ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมบ้านปากโทก ตั้งอยู่ที่ชุมชนบ้านตูม หมู่สอง ตำบลปากโทก อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก หน้าบ้านติดถนนคอนกรีตหน้ากว้างยาว สี่สิบ กว่าเมตร และอีกด้านจะติดกับคลองน้ำ บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ สามร้อยสี่สิบ ตารางวา ทางเข้านะคะจะมีตู้เติมน้ำมันหยอดเหรียญ ห่างจากตัวบ้าน สองร้อยสิบ เมตร และอยู่ห่างจากถนนสี่เลน หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร บริเวณโดยรอบจะมีเพื่อนบ้านและอยู่ในชุมชน บ้านหลังหนึ่งจะอยู่ติดกัน หลังอื่นๆก็อยู่ไม่ไกลกันมาก มีรั้วกั้นแบ่งเขตชัดเจน และมีไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมใช้งาน ที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้กับโรงงานคอนกรีตและปั๊มน้ำมันปตท.ปากโทก และยังมีสถานที่ใกล้เคียงอื่นๆ ถนนสี่เลนหมายเลข หนึ่งศูนย์แปดหก ไปได้ทั้งอำเภอพรหมพิราม อำเภอวัดโบสถ์ และสามารถเดินทางเข้าเมืองได้ไม่ถึง สิบ นาที รั้วหน้าบ้านจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตก เป็นบ้านชั้นเดียวมีพื้นที่ใช้สอยเยอะ มองไปด้านหน้าก็จะเห็นวิวทุ่งนา พื้นที่รอบๆจะทำสวนปลูกผักปลูกผลไม้ได้ และก็มีต้นไม้หลายชนิดเช่นต้นมะพร้าว ต้นกล้วย และมีต้นมะขามขนาดใหญ่หน้าบ้าน เหมาะกับคนที่กำลังมองหาบ้านพร้อมที่ดินและต้องการอยู่อย่างเงียบสงบแต่อยู่ใกล้ความเจริญ ที่ดินทั้งติดถนน ติดคลองน้ำ ใกล้เมือง พื้นที่ใช้สอยเยอะจะทำสวนก็ได้จะต่อเติมบ้านเพิ่มก็ได้ หากท่านใดสนใจ ติดต่อฝ่ายขายกับทางเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ หนึ่ง หก เก้า แปด หรือ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ หนึ่ง หก สอง สอง สี่ รีบจองเลย